เป็นยังไงบ้างคะพี่ดีนะ
ค่ะก็มันเป็นสำหรับพวกเราก็เป็นได้โชว์เพลงทำเพลงครั้งแรกแบบมันตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าเราซ้อมแบบหนักหนักหนักมากๆเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเต้นมันค่อนข้างแบบยากมากแต่ต้องเต้นพร้อมกันอะไรอย่างนี้ก็แบบครูเต้นก็แบบให้มันทุกคนเต้นพร้อมกันแล้วก็มาซ้อมเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็ว่าเราก็ปกติไม่ได้อยู่ด้วยกันขนาดนั้นเพราะว่า บี เอ็น เค กับ ซี จี เอ็ม ก็เป็นทำงานด้วยกันแต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้ว่าเราได้มาเป็นมีความรู้สึกต้องไปต้องไปต่ออะไรต้องไปด้วยกันรู้สึกว่าออกมาดีมากค่ะ มั่นใจว่าเราพวกเราเป็นเก่งมากๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศวันนี้นะคะก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่านานๆทีเราจะได้แบบว่ากลับมาเจอทุกคนแบบเป็นงานยิ่งใหญ่แบบนี้ในครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาหากันในวันนี้ค่ะ
เสียงเชียร์แฟนคลับก็ดังมากๆเลยค่ะแล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกแบบฮึกเหิมแล้วก็อยากแบบเต้นแรงขึ้น
ดังมากเลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะท่อนโซโล่ค่ะ เป็น
ใช่แล้ว
ต้องบอกก่อนเลยว่าจังหวะนั้นคือ
สุดพิเศษ
สติหายไปเลย แล้วก็ไม่รู้เต้นอะไรบ้างจำได้อีกทีก็คือขึ้นมาตอนท่านี้แล้วใช่ค่ะ แต่ว่าเสียงแฟนคลับดังมากๆ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ เราแบบมี energy ที่จะแบบเต้นต่อเลยค่ะ ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ ค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในเพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนมากๆ เพราะว่าทุกคนทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวหนูเองก็ได้มีโอกาสใน ส่วนร่วมมีส่วนร่วมในเพลงนี้เยอะมากๆค่ะ ทั้งชุดเองแล้วก็ตัว เอ็ม วี เอง หรือว่าตัวเนื้อเพลงหรือว่าได้เลือกเพลงเองด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่หนูไม่เสียใจเลยค่ะที่เลือกมา แล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าพวกเราทุกคน สิบหก คนทำได้ดีมากๆเลยค่ะ
โอ้ยสำหรับ เอ็ม วี นะคะก็เหมือนมันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับพวกเรา โฟร์ตี้เอท Group มาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะใช้แบบว่าแสงแบบนี้แบบว่ามาประกอบ เอ็ม วี เพราะว่าปกติเราจะเป็นแบบว่าเล่าเรื่องใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือแบบ ใช้แสงอะไร performance ให้เราแบบเออดูแล้วแบบชวนคิดแล้วก็ไปกับจังหวะดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนๆ ที่ติดตามพวกเราอยู่แล้ว หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดูพวกเรานะคะ ก็อยากจะขอบคุณมากๆ ที่สนับสนุนเพลงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงรองก็ตามนะคะ แต่พวกเราก็เต็มที่มากๆนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ให้ความรักกับเพลงนี้เยอะๆนะคะ พวกเราก็จะได้โชว์ให้ทุกคนเห็นบ่อยๆ เนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากจริง ๆนะคะ ปั่นวิวได้อีกนะ
ค่ะต้องเล่าก่อนเลยว่าชุดนี้ก็เป็นชุดที่แปลกใหม่ที่ทาง forty-eight Thailand ยังไม่เคยมีมาก่อนเป็นสีดำใช่ไหมคะก็ตัวเนื้อเพลงเองก็จะมีความแบบดุดันเปรียบพวกเราเหมือนกับโดเบอร์แมนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งสุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนก็ แบบสีดำอยู่แล้วสีดำน้ำตาล หนูก็เลยอยากให้ชุดออกมาเป็นสีดำค่ะ ให้ดูแบบพวกเราเป็นคนที่ภายนอกแบบดูน่ากลัวดูดุดันกับชุดสีดำแต่ว่าภายในก็เป็นคนอ่อนโยนคนนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ตัวเนื้อเพลงเองก็จะมีเล่าเกี่ยวกับถูกล่ามโซ่เอาไว้ก็เลยใส่โซ่เป็น detail เล็กๆ น้อยๆ เข้าไปในชุดค่ะรวมไปถึงเพลงนี้เรามีเน้นท่าเต้นที่เป็นมือเยอะค่ะ ก็เลยใส่ accessory กันเยอะมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าพวกเราก็ได้มีการร่วมงานกันหลายครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะ ที่เราได้กลับมาร่วมงานกันอีกก็รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าผูกพันกันมากขึ้นด้วยค่ะ ก็หวังว่าถ้ามีโอกาสก็หวังว่าจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะคะ
แล้ววันนี้ล่ะงานมัสรีของเราแต่ละคนที่อยู่บูธไหนขายอะไรยังไงบ้างคะไหนเล่าให้แฟนๆได้ฟังหน่อย
เอ๊ะขายขายขายหน่อยขายหน่อยขายหน่อย
ขายบูธหน่อย
ช่วยกันขายบูธ
ก็บูธของหนูนะคะ ก็ทำเป็นเล่นเกมปาปาลูกโป่งค่ะ ก็คือจะปาลูกบอลให้โดนเป้า แล้วก็ลูกโป่งก็จะแตกลงมา แล้วก็มีแป้งตกเต็มหัวไปหมดเลยค่ะ
ส่วนมากว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นการแกล้ง member มากกว่า ก็จะมีรอบเป็นเวลาแบบว่า member คนไหนมากี่โมง แล้วแฟนคลับของ member คนไหนก็จะมาปาค่ะมาแกล้ง member ก็ค่อนข้างที่จะเลอะเทอะมากๆเลย
เสียงดังจริงคือแบบว่า
จริงเหรอคะ
ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรสร้างสีสันให้กับแฟนๆเพราะว่านี่คือขายเออชาอยู่บูธข้างๆใช่ไหมก็คือบูธนี้ก็คือ เสียงมาเป็นระยะตลอดเลย
ในนี้ก็มีหัวหน้าแก๊งของเราด้วยนะคะ พี่ป๊อปเปอร์ค่ะ ใช่
เป็นหัวหน้าแก๊งเหรอคะ
หัวหน้าแก๊งเลยค่ะ
เลยค่ะ
ในทีมเราทีมอะไรก็ของเราคนละพูดเลยหรือเปล่า
แต่ว่าเราสามารถขายอาหารกัน
อาหารได้ข่าวว่าอร่อยมากในงานมัสรี
นี่หนูได้ข่าวว่าแบบว่าหนูได้กลิ่นอาหารที่เป็นแกงกะหรี่ค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นลอยมาจนถึงบูธหนูไม่รู้ว่าอยู่บูธไหนแต่ว่าหนูได้กลิ่นลอยมาถึงบูธหกเลยค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าแกงกะหรี่เราต้นตำรับมาจากคนญี่ปุ่นแท้
โอ้ ทำแกงกะหรี่
ขายกันใหญ่ขายกันใหญ่
อยากลองชิม
นอกจากแกงกะหรี่แล้วมีอะไรคะ ของทอดค่ะเจ็บคอเลยเนี่ย <laughs> กินบ่อยมากเลย ก็พวกเราก็จะขายของทอดใช่ไหมคะ ก็ ขายเป็นเซตอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมี activity ต่างๆ แล้วแต่อารมณ์ของพวกเรา เช่นเมื่อวานก็เล่นอูโน่
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีฟังฝั่งของ ซี จี เอ็ม จะมีมัสรวยอ่า นี่ได้ข่าวว่าขายดีเป็นธุรกิจของชาวเชียงใหม่นะคะ
อ่า
มีหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นผัดไทยโกโก้พิซซ่า
ใช่ มีผัดไทย โกโก้ พิซซ่าใช่ค่ะ
อ่าแล้วน้องๆก็ทำแบบว่าของแจกเป็นเครื่องรางอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขามีอาหารกันใช่ไหมคะ
เยอะแยะ
ส่วนทางเราก็มีขนมค่ะ
ใช่
เป็นไอติมหลอดนะคะ ไอติมย้อนแบบโบราณสมัยก่อนนิดนึงค่ะ แล้วก็ทุกคนก็สามารถมาสะสม photo set ที่พวกเราถ่ายกันเองใช่ไหม แล้วก็
สวยมากสวยมาก
มีเกมปาบอลด้วย แล้วก็สะสมรับเสื้อยืดที่พวกเราออกแบบเองไปด้วยค่ะ
สวยมาก
มีใครมีอะไรอีกไหมคะ
มีอีกค่ะ นี่ชื่อร้านว่าร้อนเงิน เพราะว่าขายทุกอย่างทุกอย่างจริงๆค่ะ
เฮ้ย
มีทั้งของคาวก็คือลูกชิ้นของหวานก็คือเป็นข้าวโพดคลุกวิปครีมนะคะ และยังมีกิจกรรมเป็นเหมือน two shot เล็กๆ กับน้องกีตาร์ของหนูที่ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยอ่าแล้วก็
อุ้ยได้ถ่ายรูปกับกีตาร์
ใช่แล้วก็มีร้องคาราโอเกะด้วยกับ member เป็นกับ member กับแฟนคลับเป็นการดูโอกัน
มีดูดวงด้วยปะคะ
อ๋อแล้วก็มีดูดวงด้วยค่ะครบวงจร
อยากดูมาก
ครบมาก
เลย ครบวงจร
ทีนี้พอจบงานนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะมีงานอีกงานหนึ่งที่รอให้แฟนๆได้มาเจอกันอีกนั่นก็คืองานกีฬาสีนั่นเองเป็นยังไงบ้างคะงานนี้เราเตรียมตัวกันไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็งานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ กันยายนนี้นะคะ ก็จะเป็นงานกีฬาสีอนุบาลหนูน้อย สี่สิบแปด ของพวกเรานะคะ ซึ่งก็จะเป็นเกมเอ่อกีฬาที่เราก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าจะเล่นอะไรอ่ะแต่ว่าจะเป็นธีมแบบว่าหนูน้อยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด สี่ สีนะคะ มีสีเขียว สีแดง สีส้มแล้วก็สีฟ้า
ส้ม
ซึ่ง member ก็จะรวมกันเลยค่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ซี จี เอ็ม แล้วก็ บี เอ็น เค รวมๆกัน ก็จะมาร่วมเล่นกิจกรรมกีฬาต่างๆกันนะคะ ยังไงก็รอติดตามกันได้เลย ได้ข่าวว่าเปิดขายบัตรไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช
ก็ยังสามารถไปรอติดตามรายละเอียดต่างๆ
่
ได้เหมือนกันนะคะ ในเพจของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
ขึ้นที่ไหนคะ
จัดขึ้นที่
Thunderdome ค่ะ
อ่
อ่า
งานใหญ่งานใหญ
า
ใช
เย่
่
้
ไปดูพวกเราแบบว่าปวดลงปวดหลังอะไรอย่างงี้กันได้ค่ะ
ร้องเพลงไหมท่อนฮุก
ค่อนข้างจะโหวกเวก
ท่อนฮุก
มาสนุก
สนุกนะ
หนึ่งสองสาม
สอง
ทำยังไงต้องทำหน้าตาเช่นไรเมื่อตอนร้องไห้มีน้ำตาช่วยบอกฉันสักทีต้องทำแบบไหน ยังรอใครคนนั้นหรือเปล่าสอนที่สินิสัยไม่ดีต้องทำยังไง กลัวกลัวกลัวกับการที่ต้องเชื่อใจใครสักคนถูกกักตัวถูกล่ามโซ่ไม่ให้ไปไม่ว่าที่ไหน ก็กลัวจะต้องเสียตัวตนที่เคยมีก็ฉันไม่เคยจะยอมให้ใคร
เย้
ไปฟังเต็มๆได้
ประมาณนี้ค่ะ
ฝากฝากว่าไปฟังที่ไหนอย่างไรดู เอ็ม วี ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ฝากเพลง Make Noise ด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปดู YouTube นะคะ เป็น เอ็ม วี ของพวกเราเพลง Make Noise นะคะ ได้ผ่านทาง YouTube BNK สี่สิบแปด Official นะคะ แล้วก็สามารถฟังเพลงของพวกเรานะคะ ได้ผ่านทุก Streaming Online Platform เลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงยังสามารถขอเพลงได้ผ่านคลื่นวิทยุทุกคลื่นด้วยค่ะ แล้วเราก็มีท่า signature ของพวกเราด้วยนะคะ